นี่ครับ น้ำหมี่กะทิสูตรเด็ดนะครับ มื้ออื่นเฮาสิไปลงทาน ไปเฮ็ดทานอยู่บ้านลาดวารีครับ
โอ้ย ว่าสิมากิน
กล้องนี้ กล้องนี้ ให้น้ำตาลมันละลายก่อน
เมื่อกี้ป้าแหม่มก็ไม่มั่นใจนะครับ เติมน้ำตาลลงไปอีกแล้วนะครับ เอ้ย โอ้
มากเลยครับ
เอาถ้วยมาไว้กันนะ
จะเป็นโกน ตอนนี้อุ่นแล้วนะครับ มาดูหน้าตากันนะครับ เบิร์ด ตักบัว นี่ครับ นี่ครับ พร้อมครับ
ตัวนี้หม้อแรก
พี่เอกำลังจัดแจงทุกอย่างขึ้นรถนะครับ พร้อมเดินทางนะครับ ในวันนี้นะครับ ไปกันครับ บ้านลาดวารีครับ อำเภอพิบูลครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ
ครับ มาฮอดแล้วครับ
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว ที่วัด วัดอะไรครับนี่ วัด
น่าจะ
วัดสว่างอารมณ์
วัดสว่างอารมณ์ครับ
วัดสว่างอารมณ์นะครับ ครับ เป็นศาลา ศาลาพักใจนะครับ <laughs> อยู่ข้างนี่ครับ เป็นวัดที่อยู่ติดกับริมมูลครับ
ก็ได้เฮ็ดกิจกรรมในช่วงนี้เพิ่ง 5 นาที ที่ยังพัฒนาเพิ่งลงมาเริ่มออกเด้อ
สังฆทานมีที่เราทำกันเมื่อคืนนี้นะครับ วันนี้ทำบุญที่บ้านลาดวารีนะครับ
ทางฝ่ายผู้นำ
ต่อคิวนะครับ ต่อคิว วันนี้น้องอิมมาทำบุญด้วยนะ กับป้าแหม่มเลยนะครับ นี่ครับ
จากรอบว่าผมเนี่ยให้กำลังใจคนอื่นแต่ให้มีกำลังใจครับเราทุกคนเลย
หลวงพ่อเพิ่นฝากฝากเรื่องของ
เอาไปว่า น้องอิมทานแล้วหรือยัง ตอนนี้เรามาพักอยู่ที่บ้านป้าแหม่มแล้วนะครับ
เอาไปขายเป็นซื้อเขาได้บาท
ไป ไปสั่นนั่งได้มันปะ
ตอนนี้เรามาถึงที่แก่งห้วยไฮอีกแล้วนะครับ บ้านห้วยไฮนะครับ นู่นป้าแหม่มไปแล้วนะครับ ลงไปก่อนเพื่อนแล้วนะครับ นะ เอา เดี๋ยววันนี้พาพี่น้องไปเที่ยวที่
มาเล่นน้ำกันครับ
บ้านห้วยไฮครับ ครับตอนนี้เรามาถึงที่บ้านห้วยไฮครับก็ เดี๋ยวผมพามาชมบรรยากาศ แต่ก่อนอ่างกุชชี่อยู่ฝั่งนู้นเนาะ ตอนนี้ ผมมาในช่วงของเดือนกันยาจะไปตุลานะครับ ก็ นี่ครับจากที่ผมมางวด น่าจะเดือนกรกฎานะครับที่มาแล้ว น้ำเต็มตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ นี่ครับ เริ่มเห็นโขดหินแล้วเห็นแก่งแล้วครับ แต่น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่ครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ สวยงามครับ เฮียโหน่งนะครับ เฮียโหน่งฮ่าฮ่าล่า มาแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ แฟนๆถามหาเลยทำไมเฮียโหน่งไม่มาตามเวลานะครับ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระมาเหรอ
ครับ วันนี้ทำบุญ วันนี้วันวิสาขาบูชา
ไปได้หมดทุกอย่างเลยเนาะ หาที่พักเย็นๆกับบรรยากาศริมลำโดมใช่ไหม
เดี๋ยวใช้ได้หรอบ่ได้
โอ้ยมันเป็นขึ้นหอดกันเนาะผักแพร่กับเตียงไม่กัน
จะเย้าบ่จัดการให้
เออ
มันสิบ่มีชุดแบบนี้มาเลยครับเมืองครับนี่ครับเนี่ยตัวอย่างครับ
เนี่ยเตียงให้เบิดเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย เฮียครับ ชนแก้วครับ วันนี้เรากินน้ำหวานกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้วันวิสาขบูชา
ใช่ครับ เป็นวันพระเราต้องกินน้ำงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
งดดื่มงดดื่ม
สเต็กแมววะ นี่เหมือนสเต็กแมวมากเลย
ถ่าย before ก่อนถ่าย
ครับตอนก่อน
ถ่าย before
before นี่นะครับ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นเนื้อ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นเนื้อ คือตัวนี้ after หลังจากนั้น ก็มาเป็นตัวนี้ เย็นปะ
สุดยอดครับสุดยอด มามา
นี่ครับครับ
วันนี้เรา
ได้ปล่อยไปก็